สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ เจอกับคุณครูลาวัลย์แล้วก็คุณครู
ครูแจ้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ มาเจอกันกับคุณครูสองคนนี้อีกแล้ว เอ๊ะวันนี้คุณครูสองคนจะพาเด็กๆทำอะไรกันดีนะ มีหนังสือมาเล่มหนึ่งทำอะไรกันดีคะคุณแจ้ว
อ๋อ อ๋อครูแจ้วคิดว่าจะมาพูดถึงเรื่องการปลูกฝังให้เด็กๆเนี่ยเป็นคนเก่ง คนดีแล้วก็มีคุณธรรมค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ทีนี้การเป็นคนเก่งคนดีมีคุณธรรมเนี่ยเด็กๆจะต้องทำอะไรบ้างคะเดี๋ยวเด็กๆมาดูนะคะว่าจะต้องทำอะไรบ้างค่ะ
เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ เช้าตรู่วันใหม่ หนูน้อยตื่นนอน อาบน้ำแม่สอน แต่งตัวเร็วพลัน
เขาก็บอกว่าเวลาตื่นนอนเนี่ยเขาให้เด็กๆเนี่ย ควรจะตื่นแต่เช้านะคะไม่ได้ตื่นสายตื่นแต่เช้า ตื่นมาแล้วต้องทำกิจวัตรประจำวันของตัวเองคือ
ใช่แล้วค่ะ
อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเสร็จแล้วก็แต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ ทุกเช้าพร้อมหน้า ตักบาตรทุกวัน ครอบครัวของฉันชอบทำความดี
เรานับถือศาสนาพุทธใช่ไหมคะเด็กๆเพราะว่าเราเป็นคนไทยคนไทยนับถือศาสนาพุทธ เวลาคนไทยเนี่ยประเพณีของคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็ จะไปทำบุญใส่บาตรใช่ไหมคะแต่ของเราเนี่ยถ้าทำทุกวันก็คือการใส่บาตรเด็กๆก็ อาจจะไปกับคุณพ่อคุณแม่หรือคุณตาคุณยายก็ได้นะคะ พากันไปใส่บาตรในตอนเช้าๆนะคะ
ใช่ค่ะ เมื่อลาจากกัน พนมมือไหว้ พ่อแม่สอนไว้เป็นประเพณี
ใช่ค่ะเวลาคำว่าลาจากกันนี่หมายถึงว่า พอเด็กๆอาบน้ำแต่งตัวทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วจะไปโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ ก่อนไปโรงเรียนคุณครูสอนว่าจะต้องสวัสดีคุณพ่อคุณแม่และก็ผู้ใหญ่ที่บ้านทุกคนค่ะ
เด็กๆทำไหมคะ
ทำนะคะ
ถึงหน้าห้องเรียน หนูไม่รอรี จัดของเข้าที่เรียบร้อยงามตา
ใช่ค่ะพอถึงโรงเรียนนะคะ เมื่อกี้ออกจากบ้านสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ที่บ้านมาแล้วนะคะ พอมาถึงที่โรงเรียน เด็กๆก็พบกับคุณครูนะคะ คุณครูมีหลายคนนะคะ
ใช่
เด็กๆก็ต้องสวัสดีคุณครู เมื่อมาถึง สวัสดีคุณครูเสร็จแล้วเข้าห้องไปก็เอากระเป๋านักเรียนที่สะพายมาเนี่ยไปเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย จึงจะออกมาเล่นได้นะคะ
ใช่ เด็กๆทำไหมคะ
ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นเด็กของเราทำนะคะ
ยามเรียนตั้งใจ หนูไม่ซุกซน เด็กๆทุกคนได้รู้วิชา
ใช่ค่ะ เวลาเรียน ถ้าเด็กๆตั้งใจ เด็กๆก็จะอ่านได้ เขียนได้ แต่ถ้าเด็กๆไม่ตั้งใจ โอ๊ยวันนี้ไม่อยากเรียนเลย วันนี้ขี้เกียจจังเลย ก็เลยไม่สนใจ นั่งมองหรือว่าเล่นของเล่น อันนี้เด็กๆก็จะไม่ได้ความรู้นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเด็กดีก็ต้องตั้งใจเรียนนะคะ
ตั้งใจเรียนค่ะ แม้รับอาหารเข้าแถวเดินมา น่ารักหนักหนามีระเบียบกัน
ใช่ค่ะ ความเป็นระเบียบเนี่ย ไม่ใช่ว่ารับอาหารอย่างเดียวนะคะ รับของจากคุณครูเนี่ย เด็กๆก็ต้องเข้าแถวนะคะ ถ้าเด็กๆเดินมาเป็นกลุ่มใหญ่ๆอย่างเงี้ย คุณครูก็ให้ไม่ถูกใช่ไหมไม่รู้จะให้ใคร
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องเข้าแถวให้เป็นระเบียบ
เข้าแถวทุกครั้งนะคะเด็กๆ
เข้าแถวเป็นระเบียบ
สนุกเต็มที่ในเวลาว่าง ไม่เคยอ้างว้าง เบิกบานสุขสันต์
ใช่ค่ะ พอเราทานอาหารกลางวันเสร็จ หรือดื่มนมเสร็จ คุณครูก็จะปล่อยเวลาให้เด็กๆเนี่ย พักผ่อนโดยการเล่นนะคะ ทีนี้การเล่นของเด็กๆ ก็ต้องระวังตัวเอง แล้วก็ระวังเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆเล่นโดยไม่ระวังคนอื่น ไม่ระวังตัวเองก็จะเกิดอุบัติเหตุนะคะ ทำให้เจ็บตัวได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ถ้าคนไหนเกเรเพื่อนนั้น นั่งเหงาทั้งวันเพื่อนนั้นหนีไกล
เห็นไหมคะ ถ้าเราเนี่ย เกเรเพื่อนชอบแกล้ง หรือว่าเล่นแรงๆ เล่นแรงๆ ไม่มีเพื่อนคนไหนอยากเล่นด้วยใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาก็กลัวเจ็บ แล้วก็พอไม่มีใครเล่นด้วย เป็นไงคะ เราก็ไม่ได้เล่นเลย เล่นคนเดียว
มีนั่งอยู่คนเดียวเลยค่ะ
สนุกไหมล่ะ
ไม่สนุกแล้วค่ะ
ไม่สนุกนะคะ
เห็นไหมคะ
เราต้องเล่นกับเพื่อนดีๆนะคะ
ใช่ค่ะ ช่วยครูถือของ ถ้ามีโอกาส หนูไม่เคยพลาดแสดงน้ำใจ
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นเด็กดีเนี่ย เห็นคุณครูถือของมาโอ้โหเยอะแยะเลย อาจจะเป็นหนังสือ หรือว่าถือดินสอถือกล่องดินสอมาเยอะๆ ถ้าเราเป็นเด็กมีน้ำใจนะคะ เราก็ต้องเข้าไปช่วยออกคุณครูคะหนูช่วยถือไหมคะ คุณครูครับ ผมช่วยถือครับ เนี่ยแสดงว่าเราเนี่ยเป็นเด็กดีมีน้ำใจนะคะ
แต่คุณครูก็เห็นโรงเรียนเรามีเด็กๆหลายคนนะคะทำแบบนี้ใช่ไหมคะครูแจ้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
น่ารักมาก พ่อแม่พามา เยี่ยมตา เยี่ยมยาย อย่าทำเอียงอาย กล่าวสวัสดี
ใช่ค่ะ เวลาคุณพ่อคุณแม่พาไปหาคุณปู่คุณย่านะคะ ที่เด็กๆไม่ได้อยู่ด้วยกันกับคุณปู่คุณย่าเนี่ย พอไปถึงเนี่ยมีบางคนนะคะ มีอายค่ะ ไม่ยอมสวัสดี
ไม่กล้าสวัสดีไม่ได้นะคะเด็กๆ
ไม่ได้ เด็กๆต้องกล้านะคะ เจอคุณปู่คุณย่า ไปถึงก็ยกมือไหว้แล้วก็พูดว่า สวัสดีค่ะคุณปู่
สวัสดีค่ะคุณย่า
สวัสดีค่ะคุณย่าแบบนี้นะคะ
ต้องอายไหมคะ
ไม่อายค่ะ ไม่อาย
ไม่ต้องอายค่ะ กล่าวคำสวัสดีครับสวัสดีค่ะไม่ต้องอายค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คนอื่นเห็นยิ่งเห็นเด็กน่ารักนะคะ
ใช่ค่ะ
พ่อแม่ทำงานมาเหนื่อยหนักหนา ดื่มน้ำ ดื่มท่า หนูนำมาให้
เด็กๆเคยทำไหมคะ เราอยู่ที่บ้านเนี่ยเห็นคุณพ่อคุณแม่กลับที่ทำงาน คุณพ่อคุณแม่อาจจะมาแบบร้อนๆเหนื่อยๆ ถ้าเรานะ
ทำงานหนักทั้งวันนะคะ
เหนื่อยๆ เด็กๆก็ถ้ามีน้ำใจนะ หาน้ำเทน้ำใส่แก้ว ยกไปให้คุณพ่อดื่ม คุณแม่ดื่ม โอ้โห
โอ้ยชื่นใจ
คุณพ่อคุณแม่นะจะชื่นใจหายเหนื่อยเลย
ปลื้มเลยล่ะค่ะ
หายเหนื่อยเลยค่ะ
เด็กๆลองทำดูนะคะ ช่วยกวาดเช็ดถู หนูรู้หน้าที่ บ้านสะอาดดี เพราะช่วยเหลือกัน
ใช่ค่ะ สมาชิกในบ้านนะคะ สมาชิกในบ้าน อาจจะมีคุณพ่อ คุณแม่ มีพี่ แล้วก็มีลูก มีตัวเราเนี่ยนะคะ ถ้าเราช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยนะคะ เราเป็น เด็กเนี่ย เราอาจจะช่วยได้ คือช่วยเก็บของเล่นในบ้านนะคะ เช็ดโต๊ะนิดหน่อย เช็ดโต๊ะอาหารอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ เอาที่เราทำได้นะคะหรือ
ทำได้ใช่ค่ะ ช่วย
ง่ายๆ
รดน้ำต้นไม้ก็ไม่ยากนะคะ
คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจสุดๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อยามอาทิตย์ลาลับขอบฟ้า พวกเราก็มา สวดมนต์ภาวนากัน
ใช่แล้ว ใกล้นอนใกล้เข้านอนแล้วใช่ไหมคะ ก่อนนอน เด็กๆทำยังไงคะก่อนนอน กราบพระไหมคะ ก่อนนอนเด็กๆควรจะไหว้พระกราบพระแล้วก็แผ่เมตตาอย่างที่คุณครูสอนที่โรงเรียน
กราบ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นไหมคะการเป็นเด็กดีเนี่ยทำยากไหมคะ คุณครู
ทำไม่ยากเลยค่ะ
ใช่ค่ะทำไม่ยากนะคะ
พอเรากราบพระสวดมนต์ก่อนนอนแล้วก็จะนอนหลับฝันดีค่ะเด็กๆ
ใช่ค่ะ
ก่อนจะเข้านอนกราบพ่อแม่พลัน ทั้งสองท่านนั้นเป็นผู้มีคุณ
ใช่ค่ะ
สวดมนต์เสร็จแล้ว
แต่บางคนก็อาจจะก่อนเข้าห้องนอนตัวเองเนี่ยอาจจะไป กราบคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะ พอไปถึงห้องนอนตัวเองแล้วถึงจะสวดมนต์ไหว้พระ
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ นะคะ
วันพระพรุ่งนี้แสนดีจริงหนา พ่อแม่จะพาไปวัดทำบุญ
เด็กๆเข้าใจคำว่าวันพระไหมคะ เดือนหนึ่งจะมีวันพระอยู่4ครั้งนะคะ วันพระเนี่ยส่วนใหญ่คนก็จะไปทำบุญที่วัดกันนะคะ แต่เรายังเป็นเด็กอยู่นะคะอาจจะไม่มีเวลา เด็กๆอาจจะไปวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ได้นะคะไปทำบุญที่วัด
ใช่
ไปปิดทองไหว้พระอะไรประเภทนี้นะคะ เพราะว่าเราเรียนหนังสือนะคะเราจะไม่ค่อยว่าง นะคะ
ใช่ค่ะ นึกแล้วแสนสุข ดวงใจละมุน บ้านแสนอบอุ่น ฝันดีตลอดเอ่ย
ใช่ค่ะถ้าเด็กๆทำตามอย่างที่ พูดมาเนี่ยคือเป็นคนดีคนเก่งแล้วก็มีคุณธรรม มีคุณธรรมนี่ก็คือ ทำได้หลายอย่างค่ะเด็กๆพูดจาไพเราะไม่โกหกนะคะไม่ลักขโมยนี่ก็เป็นคนที่มีคุณธรรมแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าคนดีก็เป็นเด็กดีขยันหมั่นเพียรไม่รังแกเพื่อนและอะไรคะ นอกจากไม่รังแกเพื่อนแล้วทำอะไรอีกถึงจะเป็นคนดีได้
ก็ต้องช่วยเหลือเพื่อน รักเพื่อน ไม่เกเรนะคะ
ใช่ค่ะ เนี่ยคนเก่งคนดีเก่งก็ต้องขยันเรียน
ขยันเรียน
ใช่ไหมคะ
นะคะ แล้วก็ปฏิบัติตัวปฏิบัติตนเหมือนกับในเล่มนี้นะคะ
แล้วเด็กๆจะ
ตั้งแต่ตื่นนอนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
จนถึงเข้านอน
เข้านอน
นะคะถ้าเด็กๆทำตัวได้แบบนี้นะเด็กๆก็จะเป็น
คนดีคนเก่งแล้วก็มีคุณธรรมค่ะ
ใช่แล้วค่ะอย่างเช่นชื่อเรื่องนี้เลย
บัณฑิตน้อยค่ะบัณฑิตน้อย
ใช่
นะคะ
มงคลชีวิตบัณฑิตน้อยค่ะ
ค่ะ
พอฟังเรื่องนี้จบแล้วนะคะคุณครูจะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะ ให้เด็กๆทำ ว่ากิจกรรม ที่เด็กๆทำตั้งแต่ตอนเช้า ก่อนไปโรงเรียน เด็กๆทำอะไรบ้างนะคะคุณครูมีรูปภาพให้นะคะให้เด็กๆกากบาทรูปภาพที่เด็กๆทำก่อนไปโรงเรียน เสร็จแล้วเด็กอย่าลืมถ่ายรูปมาให้คุณครูดูนะคะ
ใช่ค่ะ
กากบาทแต่คุณครูคิดว่าเด็กๆทำได้เพราะเด็กๆอนุบาลบ้านบาทเป็นเด็กดีตื่นเช้ามาทำอะไรบ้าง แล้วก็ก่อนไปโรงเรียนทำอะไรบ้างคุณครูคิดว่าเด็กๆทำได้
ใช่ค่ะ
อย่าลืมทำแล้วก็ส่งมาให้คุณครูดูนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ครูแจ้วกับครูลาวันก็
ขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย